สวัสดีค่ะ มาพบกับน้องโชคนะคะ แม่แม่เด็กหงของเรา นอนกลางวัน ความสามารถของยายลักษณ์แขนเปนะคะ ติดน้องนะคะ แม่ละ แม่ลักษณ์นอนตรงนี้เนาะนะคะคุณแม่ นอนตรงนี้ น้องโชคเห็นยายลักษณ์นอน เหมือนว่าน้องอาจจะปลอดภัยเนาะนะคะ น้องก็เลยล้มตัวลงนอน ครับผม ไม่ต้องลุก ไม่ต้องลุก ลุก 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 นอนได้เลยครับ ไม่ต้องลุกครับ นอนครับผม นอนนะครับคนเก่ง นอนครับ ครับ นอนครับ โอ้ คนเก่งของยาย นอนเลย นอนซะครับคนดี นอนนะครับผม นอนนะครับ นอน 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 เออ เออ โอ้ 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 นอน นอนครับ นอน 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 มี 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 มีมี คนเก่ง คนเก่งครับ นอนเลย จะได้แข็งแรง คนเก่งเลยอยู่แล้ว โชคเก่งมากเลย โอ้ แกะดินออกจาก จากงาเสียงดังก๊อกเลยนะคะ แม่แม่ คนเก่ง นอนซะ เด็กดี โชคเป็นเด็กดีนะครับ หลับแล้วนอนนะคะแม่ คือตอนนี้ เขาต้องไว้ใจเราคนที่เราอยู่ใกล้ชิดที่สุดนะคะแม่ ใช่ไหมครับโชค นอนปากห้อยค่ะ นอนปากห้อย เก่งมากนะคะแม่แม่กลัวเด็กน้อยจะนอนกลางวันได้ ใช้ความสามารถของยายลักษณ์แขนเปไว้ ติดกัน เด็กน้อยก็คิดว่าเราเป็นคนเฝ้าดูแลความปลอดภัยเยอะเนาะนะคะแม่แม่น้องก็เลยนอน ยังหลับไม่สนิท ยังหลับไม่สนิท หลับไม่สนิทเลย หลับ น้องโชคชอบโอ้ให้ตีตูดเนาะนะคะ คุณแม่เหมือนเด็กค่ะ เหมือนเด็กนะคะ เราเป็นผู้เลี้ยง เราเป็นผู้ดูแลตีตูด น้องโชคต้องตีตรงนี้ค่ะแม่ เขาถึงจะหลับสนิท ใช่ไหมครับ วันนี้อากาศร้อน ดูแดดเนาะนะคะแม่แม่ดูแดด ร้อนมากเลย ปีของยายรักสีแดง ใช่ไหมครับ นอนสลุกได้สักชั่วโมงหนึ่งก็ยังดี ก็จะได้มีแข็งแรง เนาะ จะไม่ได้งอแง โอเค ครับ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  ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร อาบน้ำถูสบู่ให้เริ่มดำเนาะนะคะ คุณแม่ผิวเริ่ม ผิวเริ่มดำ เป็นน้องช้างที่น่ารักแล้วเนาะนะคะ คุณแม่ ขี้ไคล ขี้ไคลยังไม่หลุดออกหมดเนาะนะคะ แม่แม่ ขี้ไคลยังติดอยู่ ขี้ไคลยังติดหมออยู่ ถ้าถูสบู่เนาะนะคะ เขาก็จะหลุดออกเร็ว หลังจากที่น้องแยกจากนมอยู่กับแม่เนาะนะคะ ก็เหมือนอะไรเนาะนะคะ คุณแม่ก็จะเป็นสะเก็ดเนาะนะคะ คุณแม่สะเก็ด สนิมช้าง ตอนนี้น้องก็เริ่มอาบน้ำถูสบู่ก็เริ่มจะเป็นผิวช้างแล้วเนาะนะคะ แม่แม่โอ้ยปล่อยลมหลับสนุกหลับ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 ยายไม่ได้ว่าหนูเลย หลุมตกมัน น้องโชคตกมันเหรอ นี่นะคะ ขมับช้างตกมันจะออกตรงนี้ โอ้โอเค โอเค โอเค ยายไม่จับแล้ว ยายไม่จับ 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 คันหู อืม มีการคันหูด้วย โอ้ มีรถมา